สวัสดีชาวสังคมเราไม่ดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับผม จะมาสอนวิธี ดาวน์โหลด midi นะครับจากเว็บสังคมรักมิดี้นะครับ ขั้นตอนนั้นก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกครับสำหรับท่านไหนที่ ติดตามทางแฟนเพจนะครับ เราก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับโพสต์นะครับ midi ที่เราอัปเดตล่าสุดลงนะครับหรือว่าท่านไหนที่ติดตามทาง www.sangkhomrakmidi.com โดยตรง ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทาง Facebook ถ้าใช้ Facebook ก็จะลิงก์ไปยัง เว็บหลักนะครับ มาดูวิธีดาวน์โหลดกันนะครับ อันดับแรกเราก็ เลือกเพลงนะครับ เลือกเพลงที่เราต้องการนะครับสมมติว่าเพลงนี้นะครับฉันไม่มีของทีทีนะครับ เลือกเพลงนี้นะครับก็กดให้กดคำว่าดูเพิ่มเติม ตรงนี้ นะครับจากนั้นก็สังเกตนะครับก็จะแจ้งรายละเอียดผู้จัดทำนะครับ แล้วก็ลิงก์โหลดสำหรับลิงก์โหลดดูตรงนี้ครับ NCN และ EMK โหลดได้ที่ ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลย สังเกตครับ ว่ามันเด้ง นะครับมันเด้งกลับไปหน้าหลักแล้วก็ กระพริบแบบนี้นะครับ refresh ตัวเองตลอดเวลา นะครับแสดงว่าท่านกำลังใช้ตัวบล็อกโฆษณาอยู่ นะครับให้ทำการปิดตัวบล็อกโฆษณานะครับ ท่านอื่นที่ใช้ตัวบล็อกโฆษณา อาจจะเป็น หน้าแจ้งเตือนขึ้นมาบอกว่าให้ปิดนะครับ แล้วก็ไปปิดนะครับของผมใช้ตัวนี้ผมก็จะปิดนะ ผมปิด จากนั้นผมก็จะ คลิกลิงก์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวนะครับปิดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็ปกติ นะครับแล้วเลื่อนลงมาครับนี่ก็จะแสดงหน้า เว็บเพลงที่เราต้องการก็คือเพลงฉันไม่มีของทีที นะครับเลื่อนลงมาก็จะแสดงนะครับแสดงรายละเอียด ต่างๆนะครับ นะครับผู้จะทำแล้วก็ลิงก์โหลดนะครับ NCN จะมีทางเลือกให้เลือก3ทางเลือกนะครับ EMK ให้มีให้1ลิงก์นะครับเลือกได้ทางเดียวนะครับ สำหรับมาดูลิงก์แรกกันครับว่าจะหน้าตาเป็นยังไงกดเข้าไปดูครับ
คุณกำลังมอง
ก็จะแสดงหน้านี้ออกมานะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ กด skip เนี่ย skip ด้านขวา บนนะครับ รอสักครู่นึง นี่ครับก็จะแสดงหน้าเว็บให้โหลดนะครับ ใครใช้ IDM นะครับสังเกตนะครับมันจะเด้งขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่ฮะเด้งอัตโนมัติถ้าท่านไหนที่ไม่เด้งก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับมาดูลิงก์ที่2กันบ้างครับขออนุญาตเปิด มาดูลิงก์ที่2นี่นะฮะลิงก์ที่2มาดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับใช้ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นของ เมกานะครับ ก็ดาวน์โหลดความเร็วไม่ต่างกันครับแล้วแต่ท่านไหนสะดวกชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ ท่านไหนที่ใช้ตัวบล็อกโฆษณาสังเกตว่ามันจะขึ้นหน้านี้ คำเตือนแล้วกดดำเนินการต่อปิดนะปิดหน้าที่เด้งโฆษณาออกมา กดอีกทีนึงครับมันก็จะนับเลขใหม่นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็จะนับครั้งเดียวเนาะ จากนั้นกดข้ามครับ สังเกตนะครับว่าหน้าไหนเป็นหน้าโฆษณาหน้าไหนเป็นหน้าโหลดนะครับอันนี้เป็นโฆษณาแน่นอนปิดไปได้เลยนะครับ นี่หน้าดาวน์โหลดต้องเป็นแบบนี้สำหรับลิงก์ที่2นะครับโหลดก็กดปุ่มตรงนี้นะครับสีเทาตรงนี้นะครับดาวน์โหลดโดยใช้เบราว์เซอร์นะครับ ครับต่อไปมาดูลิงก์ที่3กันบ้างครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ท่านไหนที่เปิดตัวบล็อกโฆษณานะครับให้ปิดด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่โหลดลิงก์ที่3นะครับเพราะว่าจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับจะไม่มีตัวนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติครับ ก็จะมีคำถามขึ้นมานะครับนี่ให้เลือก รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดที่มีป้ายชื่อถนนนะฮะ ลองดูนะครับว่าถูกไม่ถูก นะครับแล้วกดถัดไป ถ้าอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ถูกนะครับ ต่อไปครับเลือกต่อไป สู้ต่อไปถูกต้องแล้วครับ จากนั้นรอ3วินาทีครับ จากนั้นกด get link ตรงนี้ครับ หน้าโฆษณาเด้งมาปิดไปได้เลยครับ นี่ครับก็จะเข้าหน้าเว็บดาวน์โหลดนะครับเป็น Google Drive นะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ EMK ลิงก์แรกนะครับ มีลิงก์เดียวนะครับ ก็จะเหมือน ตัวนี้ลิงก์แรกนะครับ จะโหลดเหมือนกันนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าไหนที่มีปัญหา ยังไงติดตรงไหนโหลดไม่ได้นะครับ ลิงก์เสียยังไงรบกวนแจ้งที่ inbox fanpage สังคมรักมิดี้นะครับ หรือทาง LINE นะครับ ID social_midi นะครับ social_midi นะครับ แอดเพื่อนกันมาได้นะครับ ก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุด นะครับ นี่ครับ เพลงเราก็จะอัปเดตผ่านทางเว็บหลักของเราเลยนะครับ จะใช้ผ่านทางแฟนเพจนะครับ หรือทางเว็บก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เอาละครับฝากทางช่อง Channel YouTube ด้วยนะฮะ กดตรงนี้เนี่ยน้องคาราโอเกะออนไลน์นะครับ ก็จะลิงก์ไปยัง YouTube Channel นะครับ ตัวนี้ก็จะ มี midi เป็น midi ที่ เขาเรียกว่า อัดมาให้ดูก่อนนะครับ เอามาให้ฟัง หรือเอาไปร้องนะครับร้องคาราโอเกะออนไลน์นะครับร้องนอกสถานที่ ร้องในมือถือนะครับ ก็จะเป็นเพลงที่มีแจกในเว็บและก็ไม่มีแจกในเว็บด้วย นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สามารถขอเพลงได้นะครับ ถ้าสนใจให้เราเอาลง YouTube Channel ของเรานะครับ ติดต่อ ไปที่Facebook ของเราเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะประสานงานทางช่อง ผู้ดูแล ช่องทาง YouTube ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอเพลงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับมีปัญหาอะไรก็ติดต่อกันมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณครับ